สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันต์ทีวีนะครับวันนี้เราจะมาเตรียมไพ่ไว้สำหรับ ดูดวงนะครับก็คือจะเป็นไพ่ป๊อกนะครับวันนี้ผมได้ไพ่ Bicycle Card Playing Card นะครับชื่อเป็นไพ่ชุด Twilight Card นะครับนี่นะครับจะมีเขียน Twilight ก็คือรุ่นนะครับที่เขาผลิตขึ้นมานะครับคือรุ่น Twilight นะครับ จุดเด่นของไพ่ชุดนี้ก็คือ สีแดงนะครับจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ไพ่ที่เป็นไพ่คนนะครับจะมีหัวตั้งขึ้นเพียงด้านเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะครับในสำหรับไพ่ชุดนี้นะครับเขาจะมีโจ๊กเกอร์มาให้2ใบนะครับก็คือ โจ๊กเกอร์ที่เป็นสีดำนะครับแต่มันนี้จะ ดูลักษณะจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับแล้วก็จะมี ไพ่โจ๊กเกอร์อีกใบหนึ่งจะเป็นสีเขียวนะครับเป็นรูป ตัวตลกกำลังปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็จะมีไพ่โฆษณามา2ใบนะครับหลังไพ่นะครับมาดูหลังไพ่ก่อนนะครับหลังไพ่ก็จะเป็นตัวคนปั่นจักรยานนะครับแล้วก็ มีสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับปนกันนะครับ วิธีการที่เราจะเตรียมไพ่ก็คือเราจะต้องเลือกนะครับไพ่ที่เป็นไพ่ หมายเลข2นะครับของทุก แต้มหรือว่าทุกสีนะครับหมายเลข2จนถึงหมายเลข6ออกนะครับจะเหลือไพ่หมายเลข7นะครับ8 9 10แล้วก็ไพ่ที่เป็น ภาษาอังกฤษนะครับคือตัว A Jack แหม่ม King นะครับหรือว่า Jack Queen King นั่นเองนะครับ เรามาคัดไพ่ออกก่อนนะครับ วิธีการนะครับเราก็เลือกออกเลยนะครับไพ่ A เหลือไว้นะครับ7 8 9 10 Jack แหม่มนะครับ แล้วก็ King นะครับต่อไปเห็นไหมครับสังเกตว่าไพ่ที่เป็นไพ่บุคคลนะครับจะ หันหน้าขึ้นด้านเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็มีลักษณะที่ตัวใหญ่นะครับจะไม่เป็นตัวเล็กๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไพ่ข้าวหลามตัดนะครับเราก็เลือกออกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้6 5 4 3 2นี่ครับเลือกออกเลยนะครับ จากหมายเลข2ไปเลือกออกเลยนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับก็จะเหลือไว้นะครับ ที่เป็นไพ่คนนะครับ ทั้ง7 8 9 10นี่นะครับโอเค จากนั้นเราก็ ดูไพ่แหม่มนะครับ Jack King นะครับจะเป็นลักษณะของ คนที่เอาหัวขึ้นด้านเดียวหมดเลยนะครับ มันจะต้องมีทั้งหมด 32 ใบนะครับ ลองมานับดูว่าไพ่ที่เราแยกมาจะครบ 32 ใบหรือไม่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32นี่นะครับคือ 32 ใบนะครับเอามาดูด้านหน้ากันบ้าง เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูไพ่ที่เป็นสีแดงนะครับจะกลายเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ คือไพ่ข้าวหลามตัดและไพ่โพแดงนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยนะครับแค่นี้เองนะครับ ส่วนวิธีการพยากรณ์นะครับก็เคยได้ทำคลิปไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะมาทำลงรายละเอียดให้ดูอีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวิธีการที่เราเตรียมตุไพ่ไว้สำหรับทำนายดวงชะตานะครับหรือว่าดูดวงด้วยไพ่ป๊อกก็มีแค่นี้เองนะครับไม่ได้มีขั้นตอนอะไรซับซ้อนวุ่นวายนะครับ ไว้คลิปถัดไปแล้วเข้ามาดูรายละเอียดไพ่ ต่อๆไปนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ